เจริญพรนะคุณโยมวัยรุ่นทั้งหลาย วันนี้หลวงพี่อยากจะมาชวนคุยเรื่องธรรมะแบบไม่น่าเบื่อ ลองนึกภาพตามนะว่า ชีวิตเราก็เหมือนการเล่นเกม หรือการไถฟีดโซเชียลนี่แหละ ถ้าเราไม่มีสติ เราก็จะโดนอัลกอริทึมของความเหงา ความโกรธ หรือความโลภลากเราไปเรื่อยๆ วันนี้หลวงพี่ขอหยิบหลักธรรมสำคัญจากพระไตรปิฎกที่ชื่อว่าอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐ สี่ ประการ มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ เหมือนการซ่อมคอมพิวเตอร์ หรือการแก้บั๊กในเกมนี่แหละ หนึ่ง. ทุกข์ หน้าจอร้าว หรือเน็ตช้า คือปัญหาที่เกิดขึ้น ในทางธรรม ทุกข์คือความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ เปรียบเหมือนเวลาเราทำมือถือตกหน้าจอแตก หรือกำลังจะกดสั่งของเซลล์ แล้วเน็ตดันมาหมุนติ้วๆนั่นแหละ คือสภาวะที่ใจเรามันขัดใจ ไม่เป็นอย่างที่หวัง ตัวอย่าง สอบตก อกหัก โดนเพื่อนคอมเมนต์แรงๆในโพสต์ สอง. สมุทัย คือ สาเหตุที่ทำให้เครื่องค้าง คือตัวต้นเหตุ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า สาเหตุของทุกข์คือตัณหา ความอยาก เปรียบเหมือนเราเปิดแอปทิ้งไว้เยอะเกินไป จนแรมเต็มเครื่องเลยค้าง หรือเราไปโหลดไฟล์ขยะมาลงเครื่องเอง เปรียบเทียบที่เราเสียใจตอนอกหัก ไม่ใช่เพราะเขาเลิกกับเราอย่างเดียว แต่เพราะใจเราอยากให้เขาอยู่กับเราตลอดไป อยากในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สาม. นิโรธ คือ เครื่องลื่นไหล คือเป้าหมายคือความสงบ คือสภาวะที่ปัญหาถูกแก้แล้ว เหมือนเราล้างเครื่องใหม่ หรือ Factory Reset แล้วมันกลับมาลื่นปรื๊ด ใจเราก็เหมือนกัน ถ้าเราหยุดความอยากที่เกินตัวได้ ใจเราก็จะเบา สบาย เหมือนได้ออกจากโหมด low battery เปรียบเทียบ ความรู้สึกตอนที่เราปล่อยวางได้ว่า เออ เรื่องมันก็แค่นี้เอง แล้วเราก็กลับมายิ้มได้อีกครั้ง สี่. มรรคคือ คู่มือการใช้งาน คือวิธีแก้ปัญหา นี่คือขั้นตอนการลงมือทำ พระพุทธเจ้าสรุปไว้ แปด ข้อ คือมรรคมีองค์ แปด แต่หลวงพี่ขอสรุปให้วัยรุ่นจำง่ายๆ เป็น สาม หัวข้อ คือ ไตรสิกขา คือ ศีล security ตั้งค่าความปลอดภัยให้ชีวิต ไม่ไปเบียดเบียนใคร ไม่สร้างศัตรู เหมือนเราไม่ไปเข้าเว็บเถื่อนให้ไวรัสกินเครื่อง สมาธิ โฟกัส ฝึกจดจ่อกับสิ่งที่ทำไม่ฟุ้งซ่าน เหมือนการโฟกัสเวลาอ่านหนังสือ หรือเล่นเกมโหมดแรงค์ถ้าใจนิ่ง พลังโจมตี หรือประสิทธิภาพก็จะสูง ปัญญา อัปเดตซอฟต์แวร์ คือการรู้เท่าทันโลก รู้ว่าทุกอย่างมีเกิดขึ้นและดับไป ไม่ยึดติดกับยอดไลค์หรือคำชมจนเกินไป พุทธพจน์เตือนใจ นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี จากพระไตรปิฎก ขุททกนิกาย ธรรมบท สรุปสั้นๆสำหรับวันนี้ ชีวิตคนเรามันก็มีบั๊ก มีแหลกบ้างเป็นธรรมดานะคุณโยม แค่มีสติรู้เท่าทันตัวอยากในใจเรา แล้วค่อยๆ แก้ไขตามคู่มือธรรมะไปทีละสเต็ป แล้วเลเวลชีวิตของคุณโยมจะ up ขึ้นอย่างแน่นอน